สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคน มาเด้อค่ะมากินส้มตำกับสาวอรัญค่ะ ขนมจีนมีขนมจีนมีอ่า ตำส้มปูสดเด้อค่ะเด้อแล้วก็มีอ่า radish มีผักค่ะ แล้วก็มีกระเทียมจ้ะกระเทียมปลูกในสวนเป็นกระเทียมโทนเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋า มาค่ะกระเทียมสดค่ะ มาค่ะก่อนอื่นฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์สาวรันในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวรันค่ะ สาวรัน คนมักม่วนค่ะ มาค่ะแซ่บๆแบบสาวรันนะคะ มาค่ะ กระนุนลุยเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อค่ะเด้อ ลุยเลยค่ะ ตำพี่น้องสิตำแต่ไปเฮ็ดขนมสิขนมเอ้ย เนี่ย หน่อไม้ดองนะคะ พี่น้องจ๋า <laughs> เว้าผิดเว้าถูกฝนตกห้ำพี่น้องก็เลยได้หอบเข้ามาในบ้าน <laughs> ปูสดๆจ้ะพี่น้อง มันๆมาเลยค่ะ พี่น้องสาวร้านเห็นเบิ่ง ปูสดจ้ะ มันๆค่ะ เห็นแดดดี มันกระเทียมทวน หินดีดีพี่น้อง อืม อืม น้ำ จำทวน เข้าไปแสบท้องเลยค่ะ หินแห้ง กระเทียมปลูกเอง นี่ค่ะ ต้นหอมปลูกค่ะพี่น้อง สาวล้านลางแล้ว กินกระสำสม แซ่บ หวานหวานปูสดๆจ้ะ ขอโทษผู้เพิ่นบ่กินดิบเด้อจ้ะเด้อ มันบ่คะ มันมัน แซ่บจ้ะพี่น้อง กระเทียมโทน อร่อยมาก ยิ่งขึ้นดัง โอ้ยพี่น้อง อืมขอโทษ อืม อืม กระเทียมเนี่ยพี่น้องสาวลำหัวตรงหูว่าเพิ่นเผ็ดเขาออกหูเลยเด้ค่ะ ป๊าดพี่น้อง แซ่บแซ่บ คนดำๆจนแดงเบิดไหมพี่น้องบ่แม่นพริกเผ็ดบ่แม่นพริกเผ็ดเด้อค่ะ เนี่ย เอาละค่ะพี่น้องบ่ไหวแล้ว ออกหูเลยค่ะแซ่บหลายคน แล้วก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวลั่นเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลั่นค่ะ หากคลิปใดบ้าจาใดเว้าผิดไปขอโทษขออภัยเด้อนำเด้อค่ะพี่น้องจ้า สาวลั่นขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้ะพี่น้อง